สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ชุมชนคุณธรรมวัดสระกำแพงใหญ่ค่ะ ชูอ่อมหอยจูบลืมนางและข้าวทิพย์รับบวร On Tour ของวัฒนธรรมศรีสะเกษค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ที่ชุมชนคุณธรรมวัดสักกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนคุณธรรมต้นแบบ เพื่อพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา บวร On Tour โดยมีพระครูสมุทรบุญเชิด รัตนเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนปริยัติธรรมวัดสักกำแพงใหญ่ นายแพทย์ชินดนัย ชาวสิริกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย ดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษเป็นวิทยากรให้ความรู้ นางอุบลโรจนวัน ผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษ และข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนายธนพัฒน์ธนะกรรมการวัดสักกำแพงใหญ่เครือข่ายทางวัฒนธรรม และผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมจำนวน 20 คน จำกัดจำนวนคนและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด นายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า วันนี้นอกจากการเปิดโครงการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ของชุมชนคุณธรรมต้นแบบ เพื่อพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชา บวร On Tour ยังมีพิธีสำคัญคือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคตามโครงการ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ รวมใจพักสืบสานอัตลักษณ์และความเป็นไทย ปั่นน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีงบประมาณ 2564 ซึ่งได้ทำพิธีถวายวัสดุอุปกรณ์การแพทย์ ถวายพระครูสมุทรบุญเชิดรัตนเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนปริยัติธรรมวัดสักกำแพงใหญ่ รองเจ้าอาวาสวัดสักกำแพงใหญ่ เพื่อมอบส่งต่อให้โรงพยาบาลอำเภออุทุมพรพิสัย ที่มาตั้งโรงพยาบาลสนามที่วัดสักกำแพงใหญ่ โดยมีภาคเอกชนมาร่วมสนับสนุนเพื่อเฉลิมพระเกียรติด้วย และการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อให้ชุมชนสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม สร้างชุมชนคุณธรรมต้นแบบ พลังบวร สร้างคนดี สังคมดี อยู่ดีมีสุข ตามรอยศาสตร์พระราชา ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษวิทยากรการอบรมกล่าวว่า ปราสาทสระกำแพงใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การศึกษา มีพระครูสมุทรบุญเชิดเป็นผู้ขับเคลื่อนมัคคุเทศก์ท้องถิ่น คอยอำนวยความสะดวก มีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ชุมชนที่นี่เข้มแข็ง เพราะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาร่วมเป็นเครือข่ายให้ความร่วมมือ จากการถอดบทเรียนการเตรียมความพร้อมของชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ได้ข้อสรุปว่ามัคคุเทศก์ท้องถิ่นเข้าใจบทบาทและรู้จักใช้ฐานเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต ตามรอยศาสตร์พระราชา เป็นฐานเรียนรู้อยู่ใกล้ๆกับปราสาทสระกำแพงใหญ่ นอกจากนี้ชุมชนสระกำแพงใหญ่ยังได้ชูวัฒนธรรมด้านอาหารคืออ่อมหอยจูบลืมนางและข้าวทิพย์สำหรับต้อนรับผู้มาเยือน ถือได้ว่าที่นี่มีความพร้อมมาก มีการขับเคลื่อนพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมตามรอยศาสตร์พระราชา บวร On Tour ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้ชุมชนคุณธรรมต้นแบบที่เป็นพลังบวร เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนค่ะ